สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ มาอีกแล้วครับ หายหน้าหายตาไปนาน บ่ได้ไปใดดอกครับ อยู่แต่ในป่าอ้อยนะครับ อ้อยครับ อ้อย อยู่แต่กับอ้อยครับ เบิ่งรถอ้อยครับ ช่วงนี้ยังบ่ทันได้ขับรถดิน ต้องเบิ่งรถอ้อยก่อนครับ อ้อยลำงาม 30 ไร่ครับอยู่นี่ เก็บมาได้สองรถแล้วครับ นี่รถที่สาม 30 ไร่
บ่ปันหำน้อยหำปีว่าอย่างเงี้ย เข้าไปกันโอ๊ย มัดบ่แน่นแล้วให้กันแล้วบอกว่า
มัดบ่แน่น เที่ยวหว่างใดนี่ได้ 25 ตันครับ เฉพาะอ้อยครับ น้ำหนักรวม 32 ตัน อ้อยหนักครับแปลง หนักแบบ ตั้งแต่ใส่อ้อยมาปีนี้ นี่แปลงนี้น่าสิหนักกว่าหมู่แล้วครับ เบิ่งแล้ว สำรวจเบิ่งแล้วนี่ น่าสิแปลงนี้หนักกว่าหมู่ เว้าดูบ่ได้ครับ เดี๋ยวตำรวจจับ <laughs> เดี๋ยวคนหาว่าโม้เนาะ รถคีบตัวนี้รอบช้าดีเนาะ ปล่อยคันเร่งแบบปล่อยคลัตช์ออกแบบบ่ได้ใส่คันเร่งนี่ก็ได้ครับ บ่ดับครับ ปกติมันน่าจะเป็นรอบช้าครับตัวนั้น เพราะลางคันมันเป็นรอบเร็ว มันต้องได้เร่งซอยเนาะ นี่เฟืองท้าย ZM ครับ ของฮีโน่เนาะ ปึกเลยครับ รถคีบนี่เอามาแต่ผาขาวเนาะ เมืองเลยเนาะ จังหวัดเลยครับ จังหวัดเลย อำเภอผาขาว รถคีบนี่ซื้อมาได้ 5 ปี 6 ปีนี่ครับ มีแต่เหล็กครับ แต่ของแพง แล้วได้ 800,000 ครับ รถคีบ เงิน วางเงินไอ้ 500,000 500,000 ก่อนเอารถมาขับเนาะ พออ้อยแล้วก็จ่ายอีก 300,000 ก็ใช้เวลาประมาณ 4 เดือนเนาะ อ้อยแล้ว 3 เดือนกว่า ประมาณนี้ครับ เอารถออกมาก็วางเงิน 500,000 แล้วก็จบฤดูอ้อยปิดหีบก็จ่ายอีก 300,000 ครับ ดินทรายก็บ่มั่นใจปานใดครับ ทางดินทราย หม่องยุบหม่องบ่ครับ ทรงคือแก่นแต่บ่แก่น แบบใดบุนะครับ หน้าดินทราย อันนี้หยับออกไปเอาข้างนอกดู เพราะว่าเอาอยู่นี่ก็ย้านไปบ่ไหว ย้านมันยุบ ย้านมันจมเนาะ มันจมมาลำบากครับ เพราะมันมีวิธีอยู่เนาะ สูตรคันหม่องใดเอายากๆ หรือลมๆ จั่งซี้ เราต้องมาเอาข้างในก่อนครับ ข้างในปุ๊บแล้วก็พู้นครับ อ้อยที่กองไว้อยู่ติดทาง เราก็ไปยืนอยู่หม่องทางเอาเลยครับ คันรถเราใส่หนักนะ พูดถึงในกรณีที่มันทางบ่ดี ดินอยากเหนียวๆ อยากหล่มนะ เราต้องใส่หัวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ กดติดตามให้ด้วยครับ เพิ่งเฮ็ดช่องใหม่เนาะ บ่ใหม่ดอก ได้หลายเดือนแล้วละ 4-5 เดือนแล้วมั้ง อ้อยครับ ยามแลงขึ้นอ้อยเนาะ คนขับก็เจ้าของขับเองครับ อันนั้นน้องชายครับ เป็นคนขับรถคีบ บ่คีบหลายครับ น้อยๆ ไปเรื่อยๆ ครับ บ่ฟ้าวเนาะ เพราะว่าคันเฮ็ดบ่ถนอมรถก็มันได้ซ่อมซื่อๆ เนาะ คันเฮาคีบจั่งซี้ตามสไตล์เฮานี่ พังยากครับ แบบนั้น มันก็งานบ่ฟ้าวนำเนาะ ได้อ้อยมื้อละเที่ยวครับ แต่มื้อนี้คันได้สองเที่ยวอยู่นะครับ อ้อยเศษๆ อยู่นะ น่าสิได้อยู่สองเที่ยว สายป่าหากินได้นำป่าอ้อยครับ เดี๋ยวนะ อ้อยเที่ยวนี้บ่น่าสิถึงพุ้นดอก น่า คันได้ก็หว่าง 23 24 ตัน น่าสิได้อยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นอ้อยงอหลายกว่าอ้อยซื่อ ใส่ความสูงก็ส่ำๆ กัน แต่หั้นน้ำหนักมันต่างกันเนาะ คันอ้อยดีอะ อ้อยขอนแก่นนี่ ขอนแก่น 3 ขอนแก่น 2 หนักแท้ครับ มันตรงแล้วก็ใส่ละเอียดกว่ากันเนาะ ข้อเสียของตัวนี้นี่ คือเข้าบ่ถืกนี่ คือได้โยกเนาะ มันบ่แม่น มันบ่คือสามล้อ มันบ่คือรถสามล้อ อันสามล้อที่เข้าง่าย เข้าท่าใดก็เข้าได้ อันนี้คันเข้าบ่ถืกก็คือได้โยกใหม่ทีนะ สิไปเอานอกบ่เจ๊ก นี่หมดอ้อยแล้วครับ ไหนจะได้ไปเอาพุ้นละ